สวัสดีค่ะ พบกับฟางไทเลอร์สไป Australia อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้กำลังจะเข้าเมืองค่ะ ก็เพื่อไปซื้อของนะคะ ของฟางหมด ของอะไรก็คือที่ที่ฟางอยู่จะไม่มีร้านเอเชียค่ะ ของที่ฟางจะไปซื้อวันนี้จะเป็นพวกน้ำปลา ซอส ผักไทย แล้วก็พวกอาหารไทยๆอะค่ะ เป็นพวกเครื่องปรุงไทยๆค่ะ เพราะว่าตรงที่ที่ฟางอยู่ไม่มีค่ะ ต้องขับรถเข้ามาซื้อในเมือง ซึ่งเมืองที่ฟางอยู่กับเมืองใหญ่เนี่ยค่ะ ห่างกันประมาณ 2 ชั่วโมง ก็ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ บรรยากาศระหว่างทางเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็กำลังจะถึงเมืองแล้วค่ะ ก็ไปดูกันค่ะ
People. Only 120,000 people here. I know. I'll keep that helmet when your brother comes. You can use it.
He says it's bigger than your head.
Yeah. No. I got a really big head. But he can use it, and I'll take him for a ride.
Is it open? It's Sunday.
Yeah, it's
Oh, it's Monday today.
It's Monday, but
Oh no.
And then Friday as well.
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงเมืองที่ฟางอยู่แล้วนะคะ อาจจะมืดๆหน่อยค่ะ มันย้อนแสง ก็อันนี้เป็นเมืองที่ฟางอยู่ให้ชมบรรยากาศนิดนึงค่ะ ก่อนจะถึงบ้าน อันนี้ข้ามทางรถไฟ แอบมืดอะปรับกล้องยังไงเนี่ย ไม่เป็นไร ก็มืดๆย้อนแสงอะไรอันนั้น ตรงนั้นเป็นแสงอาทิตย์ เมืองฟางไม่มีไฟแดงนะคะ มันเป็นเมืองเล็กๆอะมีคนอยู่ประมาณแค่ 2,000 คนเองค่ะ ก็เป็นเมืองเล็กๆ ไม่มีไฟแดง มีแต่วงเวียนเล็กๆ ถนนแดง โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นซอยที่ฟางอยู่แล้วนะคะ ก็จะเป็นซอยเนี้ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าฟางได้อะไรจากการไปช้อปปิ้งร้านเอเชียบ้างค่ะ เดี๋ยวรอไปดูกันนะคะ โอเค เนี่ยค่ะ เป็นสิ่งที่ฟางได้จากการไปช้อปปิ้งร้านเอเชียในเมืองนะคะ ก็เราจะมาดูกันค่ะว่าสินค้าแต่ละอย่างเนี่ยค่ะ มีราคาเท่าไหร่นะคะ ของออสเตรเลียแล้วก็คิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่ค่ะ ก็จะมีสินค้าแบรนด์ไทยแล้วก็จะมีบางส่วนก็จากต่างประเทศจากประเทศอื่นค่ะ แล้วก็จะมีของสดบางอย่างนะคะ ฟางก็คงไม่ได้โชว์ให้ดูค่ะ เพราะว่าเอาใส่ตู้เย็นไว้แล้วค่ะ ก็มาดูบางส่วนของตรงนี้นะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะที่ฟางได้มาเริ่มแรกเลยนะคะ เริ่มจากซอสละกันค่ะเนี่ยอันนี้เป็นซอสน้ำจิ้มสุกี้นะคะ พันท้ายนรสิงห์ขวดละขวดเดียวนะคะ ขวดเนี้ยประมาณ 9 เหรียญกว่าค่ะ ก็คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณเกือบ200 บาทค่ะ นี่ซอสพันท้ายนรสิงห์ซอสน้ำจิ้มสุกี้ค่ะต่อไปมาดูซอสหอยนางรมตาแม่ครัวนะคะ เนี่ยค่ะ สินค้าแบรนด์ไทยของเราเลยนี่ประมาณ 7 เหรียญค่ะ7ก็คิดฟางขอใช้เป็นเรทประมาณ 20 นะคะ จะได้คิดเลขง่ายค่ะ ตรงนี้ 7 เหรียญก็จะประมาณ 140 บาทค่ะ นี่ขวดนี้ 140 บาทนะคะ แล้วก็มีซอสภูเขาทองค่ะ ตาเด็กสมบูรณ์อ๋อไม่ใช่สิ ซอสตาภูเขาทอง ซอสฝาเขียวอะค่ะ ก็ขวดนี้ประมาณ 4 เหรียญค่ะ 4 2 เป็น 8 ก็ 80 ประมาณ 80 บาทค่ะเนี่ยเจตินชอบมากเลยค่ะ ซอสตัวนี้เขาบอกว่าเป็นขี้หมาซอสนะคะเขาเรียกก็เขาบอกว่าใส่อะไรก็อร่อย ใส่ขี้หมาก็อร่อยเขาบอก นี่ อันนี้เป็นน้ำปลาค่ะ น้ำปลาตาทิพรสนะคะ ขวดละ 6 เหรียญค่ะ ก็ประมาณ 120 บาทค่ะ ขวดนี้ อันนี้เป็นซีอิ๊วดำนะคะซีอิ๊วดำหวาน ขวดนี้ราคาประมาณ 6 เหรียญค่ะ ก็ 120 บาทเหมือนกันค่ะ Mama เส้นหมี่ขาวนะคะ อันนี้ซองละ 1 เหรียญค่ะ ประมาณ 20 บาทค่ะ ซองนี้ 20 บาท ฟางซื้อมา 2 ซอง อันนี้เป็นปลาร้าค่ะ ปลาร้าเป็นปลาร้าเหมือนของไทยเนาะ มีภาษาไทยด้วย น้ำปลาร้า ปลากระดี่เข้มข้นค่ะ นี่เอาไว้ใส่ส้มตำผสมกับปลาร้าแซ่บไหมที่ฟางซื้อมานะคะ ขวดนี้ประมาณ8เหรียญ 8 2 16โอ้ยไม่ใช่8 โอ้8 2 16ประมาณ160 บาทค่ะ ขวดนี้ นี่ สินค้าแบรนด์ไทยทั้งนั้นเลยเนี่ย มีภาษาไทยด้วย น้ำปลาร้าปลากระดี่เข้มข้น ภูมิใจในความเป็นไทย อุดหนุนสินค้าไทยค่ะ อันนี้เป็นน้ำพริกเผาเผ็ดกลางนะคะ ตาพันท้ายนรสิงห์ อันนี้ฟางชอบมากเลย ผัดก็อร่อย ผัดใส่กุ้ง ใส่อะไรก็อร่อย ก็ กระปุกนี้8เหรียญกว่าค่ะ ก็ประมาณ160 170 บาทค่ะ อันนี้ มาดูต่อไปเป็น น้ำเป็นกระเทียมดองนะคะ กระเทียมดองอันนี้ pickle garlic ค่ะ ก็ประมาณ5เหรียญค่ะ ประมาณ100 บาทค่ะ อันนี้เป็นหน่อไม้นะคะ หน่อไม้กระป๋อง ตาอร่อยดีค่ะ ประมาณ4เหรียญก็80 บาทค่ะ อันนี้ หน่อไม้อ่อนๆสดๆเลย ต่อไปเป็น มาดูเป็นเมนูเส้นกันค่ะ อันนี้เป็นเส้นขนมจีนนะคะ ขนมจีนอันนี้ห่อละ3เหรียญค่ะ ก็ห่อหนึ่งก็ประมาณ60กว่าบาทค่ะ อันนี้เป็นเส้นขนมจีนนะคะ ก็ถ้ากินคนเดียวก็ได้ประมาณ2เสิร์ฟ3เสิร์ฟค่ะ แล้วแต่ว่าคนกินเยอะกินน้อยเนาะ ฟางก็จะน่าจะได้ประมาณ2เสิร์ฟค่ะ ฟางกินค่อนข้างเยอะนิดนึงค่ะ ฟางชอบเมนูเส้น ฟางก็ซื้อมา3ห่อค่ะ เดี๋ยวเอาไปใช้พี่จูน2ห่อ เพราะฟางยืมพี่จูนมา ของฟางหมดเกลี้ยงสต็อกเลยค่ะ หมดทุกอย่าง ก็เลยต้องไปซื้อมาเยอะหน่อยค่ะ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะเนี่ย แต่ก็เนี่ยแหละ แล้วก็อันนี้ค่ะเป็นเส้น ราเมงนะคะ ราเมนจัสตินซื้อมา จัสตินชอบกินอาหารญี่ปุ่นค่ะ เขาก็เลยซื้อเส้นราเมนมาสองห่อค่ะ เนี่ยห่อหนึ่ง10เหรียญก็ประมาณ กี่บาทอะ200เนี่ย ห่อละ200ค่ะ ห่อละ200 บาท เส้นราเมน อันนี้เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวค่ะ เส้นก๋วยเตี๋ยวเอามาใช้ทำลวกเส้นใส่กระเทียมเจียวกินกับส้มตำค่ะ อร่อยมาก ฟางชอบมากเนี่ย เส้นก๋วยเตี๋ยว อันเนี้ย8เหรียญ 8เหรียญก็ประมาณ160 บาท อันนี้ก็เป็นเส้นขนมจีนเหมือนกันค่ะ อันนี้จะราคาถูกกว่าอันนี้นะคะ อันเนี้ย มันเป็นเส้นมาจากเวียดนามมั้ง ห่อละ2เหรียญกว่า ก็ประมาณ50กว่าบาทค่ะ อันนี้50กว่าบาท อันนี้มันจะได้เยอะกว่าไง ฟางก็เลยชอบของถูกค่ะ ชอบกินของถูก ก็ฟางซื้อมา3ห่อค่ะ แล้วก็มีเส้นหมี่ไวๆด้วยค่ะ เส้นหมี่ไวๆนะคะ3เหรียญกว่า ก็จะตกประมาณ60-70 บาทค่ะ อันนี้70 บาท แล้วก็อันนี้เป็น อะไรไม่รู้อ่ะจัสตินซื้อมาที่ทำซูชิเหรอ เป็นไม้ไผ่ที่สานกันนะคะ เนี่ย อันนี้5 เหรียญก็ประมาณ100จัสตินซื้อมาสองอัน ไม่รู้ซื้อมาทำอะไรบ้างก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นพริกแห้งนะคะ เอามาใส่ส้มตำผสมกับพริกสด มันจะได้มีสีสวยค่ะ 3 เหรียญก็ประมาณอันเนี้ยกี่ขีด กี่ขีดเนี่ย 50 กรัม 50 กรัมเหรอ ครึ่งขีด เนี่ย ครึ่งขีด ครึ่งขีดเนี่ย50เอ้ย ไม่ใช่50สี่60 บาทค่ะ เนี่ย ครึ่งขีดนะเนี่ย 60 บาท เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ สินค้าที่ฟางไปช็อปมาเมื่อวานจากร้านเอเชียนะคะ นี่ แล้วก็มีข้าวเหนียวด้วยค่ะ ฟางซื้อข้าวเหนียวมาด้วย5 กิโลค่ะ 30 เหรียญ ก็600 บาท ก็ตกโลละประมาณ100กว่าบาทค่ะ ก็ได้ข้าวเหนียวมา5 โลนะคะ เพราะว่าข้าวเหนียวฟางหมด ฟางว่าจะต้องไปให้ได้ต้องไปซื้อของเพราะว่าข้าวเหนียวหมด ไม่ได้อยู่ไม่รอดแล้วก็ขนมจีนก็หมดด้วยเนี่ยค่ะ นี่ทั้งหมด ก็เนี่ยก็ค่อนข้างแพงนะคะ คือมาอยู่ต่างประเทศ รายได้ก็ค่อนข้างเยอะค่ะ แต่ว่าก็ต้องเปรียบเทียบกับค่าครองชีพด้วยค่ะ เพราะว่าสินค้าต่างๆ สินค้าอุปโภคบริโภคที่เนี่ยก็ค่อนข้างแพงก็เนาะก็ต้องเปรียบเทียบกันด้วยค่าครองชีพก็สูง อาหารการกินก็ราคาแพงค่ะ ก็มันก็เทียบกับรายได้ไม่ได้เนาะก็คิดแต่รายได้ไม่ได้ก็ต้องคิดรายจ่ายด้วยค่ะ ภาษีก็สูง ปีที่แล้วค่ะ ฟางเสียภาษีไปเกือบ300,000โอ้ภาษีเยอะมาก ภาษี เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะก็ตามเนี้ยค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ